แปลว่าเข้าคอร์สเจ็ดวันมีไหม ยังไม่เคยเนาะ อันนี้ครั้งแรก อาจจะ หนักหน่อยแด้ เพราะวิธีการนี้จะจะให้ทำความเพียรจะให้ทำความเพียรต่อเนื่อง ทำไงมันจะต่อเนื่องให้ ให้มันมีสติ ให้มีสมาธิ การต่อเนื่องมันจะเป็นสมาธิให้ สมาธิแบบตื่นรู้ ไม่ใช่สมาธิแบบนั่ง นั่งเงียบเลย นั่งที่เขานั่ง ตอนนี้ตื่นออกจาก ตัวง่วง ง่วงไหมวันนี้ ในกาแฟก็ไม่ได้กินเนาะ ยังไงก็ไม่มีกาแฟเสิร์ฟให้ เอ้ยมันจะตื่นออกจากความง่วง ไม่ง่วงมันก็จะคิด แล้วก็จะเบื่อ มันในระยะสามวันที่เราอยู่เนี่ย คุณต้อง อดทนให้ได้ ตั้งแต่ตื่นนอนทำมามันจะเบื่อ คิดมากก็คิดมาก จะกลับบ้านก็จะกลับแล้วตอนนี้วันที่สองที่สามกูมาทำไมจะได้อะไร ได้อะไรไม่ได้อะไรก็ให้อดทนไว้ก่อน พยายามที่แปลว่าให้เติมตัวรู้ รู้เป็นขณะหนึ่งขณะหนึ่งอย่างนี้ ที่พระอาจารย์เข็มพาเปลี่ยนบ่อยๆก็เพราะว่าอยากให้เรา เรียนรู้ปัจจุบัน บางทีเรานั่งแค่นั่งนานๆมันจะแช่ใช่ไหม แล้วก็จะจะง่วง พอเปลี่ยนบ่อยๆรู้สึกว่ามันจิตมันจะตื่น ตื่นออกจากความง่วงออกจากความคิด นั่นคือก็บันแรกจริงๆการปฏิบัติวิธีการแบบไหนก็ช่าง ต้องอาศัยความอดทน อดทนเป็นพื้นฐาน ปกติต้องเป็นคนปกติจิตปกติด้วยนะ จะมีโยมคนหนึ่งที่ผู้ชายเข้ามาสอบถามเขา เขาเขาไม่ค่อยปกติเนาะ มีคนหนึ่งอ่ะที่เอาออกไป ยกมือเขาจะยกไม่ได้สิบสี่จังหวะเขาจะไม่ได้ ทำหน่อยๆเขาก็จะ จิตเขาก็จะไม่ไม่อยู่กับตัวเอง ก็จะเดินล่องลอยเดินไป เรียกว่าผมขอไปพักห้องได้ไหมครับไปทำอะไร ไปฟังเพลง นี่คือเขาเขาไม่ปกติถ้าไม่ปกติแล้วมันการเรียนรู้ตัวนี้จะจะจะยาก ไม่ใช่จะยาก จำไม่ได้เลยล่ะ เพราะจิตเขาไม่ค่อยปกติเขาอาจจะเป็นมาแต่เกิดเขาเป็นกันว่าเขาว่าสมองเขาพัฒนาช้า แต่ให้ยกมือสิบสี่จังหวะเขายกไม่เขาไม่ได้ ถ้าพาเดินก็ไม่รู้เดินไม่รู้จะรู้สึกตัวไหมจะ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 ดีอยู่ เพราะฉะนั้นก็ถ้าทำเขาทำไปเรื่อยๆกระตุ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็จะ อันนั้นตอนนี้ก็คือก็เป็นคนมีจิตปกติ ปกติที่ไม่แบบ คนที่มีสมาธิสั้นหรือเด็กพิเศษคนนี้ก็จะยาก เคยฝึกเหมือนกันคนที่สมาธิสั้น ท่องอะไรจำได้ดีแต่ว่าให้รู้สึกตัวกับตัวเองเนี่ยขณะไปมาเคลื่อนไหว ไปมาตอกย้ำซ้ำแล้วซ้ำอีกคือเพื่อให้มันให้กายกับใจมันคุ้นชิน เหมือนกับเราเรียนหนังสือกอากาสระอะสระอาผสมกันกี่เดือนกี่ปี จนเราไม่ต้องไปอ่านขี่รถผ่านว่าตอนนี้ว่าไปสารคาม ไม่ต้องกอ มันจะเป็นมันจะเป็นของเขาเอง แต่นี้เราฝึกตัวเนี้ยเพราะเราไม่ได้เคยฝึกกายไม่ได้กำหนดรู้กายรู้ใจตัวเอง เราปล่อยไปตามสัญชาตญาณนี่สติไม่มี เป็นสติสัญชาตญาณไม่ใช่สติของพระพุทธเจ้า สติที่เราฝึกนี่เพื่อฝึกเพื่อ เจริญ สติเพื่อให้มีสติเพื่อมีสมาธิ ตัวสำคัญคือตัวปัญญา ปัญญาจะเข้าใจ เริ่มเข้าใจ แต่มันต้องมันต้อง ก็ว่ายากไม่ยากยากที่มันไม่คุ้นชินกัน ยากที่มันไหลไปในความคิด แล้วเรื่องนี้มันทำไปแล้วมันก็ไม่รู้มันจะได้อะไรมันมีแต่ความเบื่อมันไม่ได้เป็น เป็นรูปธรรม ดังนั้นโยมก็ต้อง ฝึกพยายาม พยายาม ใส่ใจตัวเองนั่นแหละ ในระยะเจ็ดวันเนี่ยอาตมาว่าถ้าเราตั้งใจ สองสามวันมันกำลัง มันหนัก สองสามวันพอวันที่สี่ที่ห้าเลยเริ่มเบาขึ้น เริ่มเพราะว่าเริ่มได้อารมณ์ ทำเวลาเราทำเราก็ต้องไม่ต้องไปเก่งมากเกินไปทำให้เป็นธรรมชาติ แค่รู้ยกเคลื่อนไปไปมา ให้เปลี่ยน ดูการเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนหลังเปลี่ยนถ้าเราลุกนี่ทำนี้ยืนเข่าทำก็ได้ ทำให้เป็นที่การเข็มก็เปลี่ยนการเปลี่ยนท่านั่งพับเพียบซ้ายพับเพียบขวาขัดสมาธิชั้นเดียวสองชั้น เปลี่ยนปัญญาไม่เกินเอาเวทนาก็ได้เรียนรู้เวทนาที่มันปวดแล้วก็เปลี่ยน ส่วนมากมันจะเบื่อไม่อยากทำถ้าคุณเดินจงกรมคุณจะชอบเดิน เพราะเดินจงกรมเนี่ยมันจะความคิดจะจะดีมันมันมันกับมันไม่เซ็งแต่ถ้านั่งตั้งเกี่ยว มันจะง่วง ถ้าไม่ง่วง มันจะเบื่อ มันไม่อยากเอา มันนั้นก็ต้อง มองมองไปไกลๆสักหน่อยนึง ตาก็มองไปไกลยกมือ ก็ไม่มันไม่มีอะไรหรอกเรียกว่า สามวันเนี่ยจะไม่ต้องอย่าเพิ่งไปตั้งคำถามหาคำตอบ พยายามทำความรู้สึกไปก่อนตอนที่เราขณะปัจจุบันปัจจุบันเราทำอยู่เนี่ย ยิ่งเวลาเราเลิกเลิกจากปฏิบัติธรรมเนี่ย เราจะไม่ไปต่อเนื่อง เพราะว่าพอระฆังตีสี่โมงครึ่งใช่ไหม แม่ง เลิกแล้วได้เลิกแล้วทิ้งเลย มันเบื่อมันเหนื่อยมันล้าใจมันไม่ออกทิ้งก็เดินไป ไปก็จะคุยกันไปโอ้ยงั้นรู้ว่าจะไหวไม่ไหวเนี่ยกูจะอยู่กูก็จะกลับคุยกันไป ตอนเย็นกูก็หิว มันสารพัดนะ เพราะว่าเราอยู่บ้านเรากิน ได้ทุกเวลาพอมาอยู่นี่ มันไม่มีอะไรที่ให้เรากิน แต่นี่เราต้องอดทน เนี่ยไปเพิ่มความคิดมันมันเดินไปมันจะคิดนะค่ำมามันจะเดินแต่คิดเป็นเรื่องกินนะมึงออกไปนี่กูจะกินอันนั้นกูไปกินอันนี้ แล้วมันก็เลยจะเลยมันจะปฏิบัติเราก็จะอยู่กับความคิด คิดเรื่องกินแล้วก็คิดเรื่องนั้นแล้วก็คิดเรื่องนี้ ไม่ง่วงนอนกลับไปกูจะนอนเอามันเต็มที่เนี่ย เพราะฉะนั้นพยายามกระตุกให้มันออกมาอยู่กับปัจจุบันให้ได้ ตัวสำคัญคือเปลี่ยนอิริยาบถบ่อยๆอย่าไปนั่งแค่นาน ถ้านั่งแค่นานๆนั่งไปนั่งมาก็จะหลับ อ่าไม่หลับก็ฟุ้ง คิดไปเรื่องเดินส่วนมากเนี่ยเราเดินเยอะแต่ว่ามันไม่ค่อยรู้สึกตัว มันจะเข้าไปในความคิด ดังนั้นที่พระอาจารย์เขียนท่านว่าเดินไปเดินก่อนปั๊บกระทบ ก่อนจะกลับหยุดรู้ว่าหยุดก่อนหมุนกลับรู้ว่าหมุนกลับหยุด บางทีมันจะเดินวนถ้าเดินเร็วๆเดี๋ยวเดินวน รู้ความคิด เดินไปเดินมาเหนื่อยจนเหนื่อยกับความคิด เพราะตัวนี้มันเป็นการฝึก ฝึกเติมตัวรู้ให้เราธาตุรู้ ถ้าไม่ฝึกไม่ทำนี่มันเป็นไปไม่ได้ที่ มีสัตว์ชนิดเดียวนะที่ที่ที่พระพุทธเจ้าว่ามีสัตว์ชนิดเดียวที่สามารถพัฒนาได้ ก็คือคนเท่านี้ที่เราสมมติว่าเป็นคนเป็นมนุษย์เนี่ย คำว่ามนุษย์เป็นผู้ใจสูงใช่ไหม ถ้าพูดจริงๆแล้วมนุษย์เนี่ยถ้ามันใจสูงใจดีไปฆ่ากันทำไม แย่งแข่งชิงดีเอาระเบิดฆ่ากันทุกวันเนี้ย แล้วมันขาดเลยมันขาดขาดสติขาดคุณธรรม อันนั้นเรามาปเติมตัวเนี้ย มันจะบูรณาการชีวิตของเราเอง ฉะนั้นเจ้าของสำนักที่เขาเนี่ย ถ้าไม่เห็นประโยชน์จริงๆนะโยม เขาไม่ลงทุนเงินไม่ใช่น้อยนะลงทุนนี่เป็นกี่ล้าน ก็จะจะได้ที่ถ้าทำเนี่ยมันทุ่มทั้งแรงกาย แรงใจแรงทรัพย์ อยากให้คนมารู้เรื่องนี้ แต่นั้นน้อยคนที่จะมารู้เรื่องนี้ใช่ไหมล่ะไม่เอาถ้า เปิดเอาหลวงปู่ศิลามาใช่ไหม รู้จักไหมหลวงปู่ศิลาสารคาอันกาฬสินธุ์ คนเต็มแล้วเนี่ยแจกของขลัง แจกของขลังข้างนอกเรามาฝึกของขลังข้างในเนี่ยตัวนี้ ให้มันได้ออกจากของขลังขังเราไม่ให้ออกจากวัฏฏะอวัฏฏะวน มีตัวเดียวก็คือ มาเจริญภาวนา จะให้ทานรักษาศีลมากขนาดไหนก็ไม่ได้ มีอย่างเดียวก็คือพัฒนาตัวนี้ ตัวนี้ถ้าเราพัฒนาไปเรื่อยเราไม่ทิ้งตัวนี้ ทำต่อเนื่อง กลับไปบ้านก็ทำจากปีเป็นเดือน อย่างสายของครูบาอาจารย์บางท่านท่านก็ว่าให้สายไปดูจิตใช่ไหม มันก็พอดูได้อยู่หรอก แต่ว่ามันจะดูเข้าไปเรื่อยๆขนาดดูกายพวกเราเนี่ย เขาให้เรามาอยู่ฐานของกายมันไม่อยากอยู่เลย ขนาดให้เดินยกมือเลย มันก็ไม่เอาแต่เดินไปมันก็มีความคิด ถ้าเราดูถ้าดูกายตัวนี้จิตมันก็จะเห็นมันก็จะผุดขึ้นมาของมันด้วยกัน ดังนั้นเรา เราอย่าเพิ่งท้อ มันจะหนักวิธีการแบบนี้เพราะว่ามันมันทำทั้งวัน ทั้งวันแล้วก็ต่อเนื่องตอนเย็นก็ไปส่งน้ำอาบน้ำเราก็ปฏิบัติแบบ แบบไม่ต้องไปซีเรียสแบบว่าให้มันรู้ๆสบายสบายเวลาเราเลิกพักไปอาบน้ำอาบน้ำถูสบู่ พยายามอย่าไป คุยอะไรมันมากไม่จำเป็น เหมือนกับเราตักน้ำใส่ตุ่มนะ ตักตักใส่แต่เราเราไม่ปิด ก้นมันรั่วนะไม่มีวาล์วเราไม่ปิดมันก็ไหลออก แต่พยายามเติมขนาดเติมน้ำยังเติมไม่ถูกปากตุ่มปากตุ่มปากเล็กอยู่ตอนนี้ เติมเติมน้ำลงไปตุ่ตุ่มมัน ปากมันแคบแคบเทมันก็ไม่ค่อยถูกก้นมันก็รั่วมันเต็มมันเลยยาก ดังนั้นตัวสำคัญคือเรามาอยู่ด้วยกันเรื่องที่พักใกล้กันเพื่อนที่มาด้วยกัน มันจะคือมันเบื่อมันเซ็งมันหงุดหงิดมันรำคาญ มันอยากพูด มาอยู่นี่ไม่ได้พูดพอไปมันก็จะอักหารในเรื่องพูดเรื่องคุย แต่นั้นเราพยายาม save ตัวเองพยายาม ตัวไหนที่ตัวธรรมะคือการพูดคุย การพูดคุยนี่เป็นการส่งจิตออกนอก สุขจิตนอกไปรู้เรื่องนั้นนี่ไป เพลิน ตอนนั้นเราพยายามให้มันมาอยู่กับตัวเอง พยายามไป ทำอะไรก็ช่างจะอาบน้ำเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนอะไรหวีผมมัดผมรู้สึกตัวไหมถามตัวเองให้ใจมันอยู่กับปัจจุบัน แต่งน้ำอาบน้ำมามาแล้วก็มาออกมาเดินจงกรมเล่นๆลอง ก็จะมีกิจกรรม มันก็ไม่มันก็ไม่ยาก เกิน ความสามารถของคนจะทำทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราจะทำถ้าเราจะฝึก ถ้าเราอยากจะพยายามเพราะนั้นต้องมีความเพียร มีศรัทธา ศรัทธาวิริยะ ฝึกสติฝึกตัวนี้ ให้มันต่อเนื่อง ศรัทธาวิริยะสติตัวสมาธิจิตที่มันตั้งมั่นต่อเนื่องขณะนึงขณะนึงตัวปัญญามันมันจะก็เริ่มเข้าใจ มีการฝึกฝน เพราะปัญญาของพระพุทธเจ้านี่ก็ต้องอาศัยการฝึกฝนสติสติสมาธิไม่ใช่ปัญญาที่เราไปเรียนรู้จบป.ตรี ป.โทด็อกเตอร์ อันนั้นมันเรียนรู้ข้างนอก อันนี้เรามาเรียนรู้ภายในภายในกายภายในใจของเรา เพราะฉะนั้นเราต้อง ใช้ความอดทน ใหม่ๆมันก็เหมือนกับจิตเราเนี่ยมันเหมือนกับไก่ป่า หรือลิงเนี้ย เอามาผูกไว้นี่มันจะไม่อยู่นิ่งๆมันจะดิ้นหน้าดิ้นหลังดิ้นหาทางไป วิ่งเข้าสู่ป่าที่มันอยู่ถ้ามันจะเอามาจับมาขังมันจะไม่อยู่ เพราะนั้นเราก็พยายามนะลืมให้เนี่ยตัวที่จะเอาจิตเข้ามาอยู่กับขณะนึงยกมือขึ้น รู้กระทบ ไม่ต้องไปเพ่งไม่ต้องมากแค่ว่าตะแคงขึ้นรู้เอายกขึ้นมาเบาๆตาก็มองไปสบาย ตัวนี้เอาขึ้นเอาออกเพราะว่ามันปวดมันเมื่อย โยมก็ดูอาการของเวทนามันด้วย พอเวทนาเราก็เริ่มเปลี่ยนพอมันเห็นการเปลี่ยนของปวด ทีนี้ อาจจะห้านาทีเปลี่ยนนั่งท่าเทพ พระบุตร ทำไป ตอนนี้มันสบายเห็นความสบายของของเวทนา มันสบายมันเปลี่ยนใหม่ๆใช่ไหมพอนั่งไปไม่ถึงสองนาทีสามนาทีเวทนามันเริ่มมาแล้วพอเวทนาเริ่มมา เราก็ ก่อนที่จะเปลี่ยนหลังเปลี่ยนดูอาการของ เวทนาตัวนี้มันด้วยก่อนเปลี่ยนมันก็เริ่มพอเปลี่ยนตอนนี้ปั๊บ พอเปลี่ยนมาถ้ายืนเข่ารู้สึกมันสบายแต่คนบางคนอาจจะทำไม่ได้ เพราะสภาพร่างกายแต่ละคนไม่เหมือนกัน ตอนนี้ก็มาทำตัวนี้ ทำถึงสองนาทีสามนาทีอย่างไรตัวนี้ตัวนี้มันก็จะ เริ่มปวดมันก็เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปอยู่ เราก็เรียนรู้ตัวนี้ไปเอาเรียนรู้เวทนา กายกับเวทนาที่มันเกิดขึ้นแต่ภาวะความพอใจไม่พอใจแต่เราเรียนรู้ฐานของกายมัน ก็นั่งอยู่นี้ก็ยืนทำนั่งทำเดิน เปลี่ยนอิริยาบถไป ก็จะให้ปฏิบัติร่วมกันในศาลานี้คงจะประมาณสักสามวัน จะได้ร่วมกันมีอะไรครูบาอาจารย์ก็จะได้ค่อยแนะให้ นะเนาะคงไม่มีอะไรหรอก ทำให้มากเจริญให้มากอย่างเดียว เอาแค่นี้แหละอาจารย์เทม